สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านตอนเช้านะครับ วันนี้เช้านี้ผมพาท่านมาดูมาชมไม้ดัด นะครับ นี่หลังผมก็เป็นไม้ดัด ไม้สนนะครับ ซึ่งเอาไปตกแต่งบังกะโลรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ หรือบ้าน วิลล่าบ้านอยู่อาศัยนะครับ ดินแดนแห่งนี้มีแต่ไม้ดัดนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยคนในท้องถิ่นนะครับ ที่ไปเอาสนมานะครับ แล้วมาตกแต่งดัดเป็นกิ่ง นะครับ แต่ละต้นแต่ละกอนี่คือสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูรอบๆบริเวณทั้งหมดนะครับ แล้วทำทางเท้าไว้สำหรับที่เราเดินเนี่ย มัน look Amazing มากๆนะครับ เปรียบเสมือนเดินอยู่บนถาด ที่ท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็คือกลุ่มไม้ดัดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพาท่านไปชมครับ ครับนี่ก็พาท่านมาชมเช้านี้นะครับ ไม้ถาดนะครับ ที่สามารถจัดมุมบ้านนะครับ วิลล่าบ้านอยู่อาศัย โรงแรมอะไรต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้สนแต่ไม่ใช่ขัดสนนะครับ สนนี้คือสนนำโชคนะครับ นี่อยากให้ท่านชมนะครับ ตอไม้นะครับ กิ่งไม้ต่างๆของไม้สนนะครับ ที่ นำมาเป็นไม้ถาดแล้วก็มาดัดกิ่งนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆ วันนี้ก็ ผมได้มีโอกาสมาดูนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอชะอวดครับวันนี้ พาท่านมาชมที่อำเภอชะอวดกัน นี่พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็คือ ชุมชนนะครับ จัดการกัน รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เพื่อ ทำไม้ดัดนะครับ นี่องค์กรตรงนี้ใหญ่มากนะครับ นี่โดยชุมชนเนี่ยคือถือว่า สวยเพราะว่า ทำกันแบบเขาเรียกว่าใจรักนะครับ นี่ผมจะให้ท่านดูว่าสวยขนาดไหน นี่ดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ดูครับ เป็นไม้ดัด เป็นไม้ดัดที่สวยงามมากๆ ที่ถ้าเผื่อเราใส่ มุมบ้านมุมวิลล่าที่เราอยู่อาศัยนะครับ เป็นบ้านอยู่อาศัยหรือโรงแรมต่างๆนะครับ เหมาะกับสวยงามนี่ เช้าขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วครับ คือเขาเรียกว่ากลุ่มวิถีเป็นคนรักธรรมชาตินะครับ นี่ทางเท้า ท่านดูนะครับ จัดเป็นแบบเหมือนทางเท้าที่ โรงแรมบังกะโลต่างๆนะครับ นี่ สวยจริงๆ นี่ต้นไม้กลอย นะครับ นี่ต้นนี้ต้นกลอย สวยงามจริงๆนะครับ ได้ฟิลได้บรรยากาศมากๆ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไป พบกับผู้ที่รังสรรค์ ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ นี่สวยมากๆเลยแต่ละต้นนะครับ นี่จัดสวนถาดก็สวยเลย ที่เดินนะครับ บริเวณต่างๆ นี่สวยจริงๆแต่ละต้นสวยมากๆ นี่ไม้สนดัดนะครับเขา ตั้งเป็นกลุ่มของชุมชนนะครับ แล้วช่วยกันจัดการนะครับ ดัดขึ้นมา เป็นไม้ที่ตกแต่งประดับบ้านเรือนอยู่อาศัย หรือว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทวิลล่าต่างๆนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะ ไปสัมภาษณ์ ผู้ได้ดำเนินการนะครับ ได้ข่าวว่านำไม้ต่างๆเนี่ยต้นสนต่างๆที่ดัดเอาไว้ในเข้าประกวดประจำปีทุกปี นะครับเดี๋ยวเราไปรู้กันว่า ขายยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับ นี่ดู จัดไม้ถาด นะครับ แล้วก็จัดทางเท้าก็เหมือนถาดเลยเหมือนเดินอยู่ในถาดตอนนี้ นี่ครับดูสวยจริงๆ นี่ก็เป็นโชว์รูมหนึ่งนะครับเปรียบเสมือนโชว์รูม นะครับเดี๋ยวท่านสนใจยังไงต้องการยังไงก็ ประสานเข้ามาได้ทาง message ของผมนะครับแล้วจะบอกสถานที่ไป นี่เป็นวิถีชีวิตที่สุดๆเลย นี่ครับคือผู้ที่ทำไม้ดัดนะครับไม้สนดัดนี่พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับ นี่กลุ่มของชุมชนนะครับร่วมมือกัน ตั้งเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมา เพื่อทำไม้ดัดตกแต่งตามวิลล่าโรงแรมต่างๆให้กับท่านนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับพร้อมส่งตลอดเวลา มีหลากหลายนะครับ หลายราคาและก็หลายชนิดหลายความงามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับ หัวหน้ากลุ่มหน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับประธานกลุ่มหน่อยนะครับ
ครับก็
ประธานชมรม
สวัสดีครับ
ไม้ดัดนะ นี่ภาพ background นะครับนี่ก็มีชมรมอยู่เรียบร้อย นะครับนี่สนทรายบ้านเทพทาโรอำเภอชะอวดนะครับ นะอำเภอชะอวดนะจังหวัดนครศรีธรรมราช มารู้จักพี่กันดีกว่านะครับประธานกลุ่ม
สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็อัมพรหนูคงนะครับ ก็ประธานชมรม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชมรมแห่งมิตรภาพ ก็ตำแหน่งนี้อยู่ประมาณสัก6 ปีแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มพัฒนาเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่ม การสร้างสรรค์บอนไซขยายนะครับ ขยาย ผมก็ช่วงนี้ก็รับเป็นวิทยากร สอนทำไม้อยู่นะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็เดินทางที่จังหวัดสุพรรณอีกนะครับคืองานบอนไซระดับภาคนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่บึงฉวากนะครับ ผมก็จะเดินทางไปอีกนะครับวันพรุ่งนี้ นะครับ
อ๋อพรุ่งนี้คือเดินทางไปต่างจังหวัดอีก
ครับพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางอีกนะครับ
ก็คือ พาไม้บอนไซนี้ที่เราดัดไว้
ก็พาไม้บอนไซนี่ก็ไปโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็เข้างานประกวดด้วย ตรงนี้ แล้วก็เชิญเป็นวิทยากรด้านสนทรายด้วยนะครับงานนี้ที่สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
ก็พบกันได้วันที่ 23 นะครับ
พี่ประธานกลุ่มนะครับขอสอบถามนิดหน่อยนะครับว่า ก่อนที่เราจะก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นชมรมเนี่ยไม้ดัดเนี่ย มีความคิดยังไงถึงได้เลือกสนทรายนี่เข้ามาเป็นไม้ถาดประดับโรงแรมรีสอร์ทบ้านเรือนบ้านอยู่อาศัยต่างๆเนี่ย
ก็อันดับแรกนะครับ ปกติสนทรายบ้านผมก็ช่วงสัก7 ปีที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นก็เป็นไม้ที่มันไม่มีค่า ส่วนมากก็จะทำเป็น เผาถ่านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นหลัก รั้วล้อมรั้วไม้จะเป็นไม่มีประเภทไม่มีค่า แต่บังเอิญนะครับ ช่วงแรกผมมาเจอกับ พี่เขาที่อยู่สงขลานะครับ ผมก็ได้ความรู้จากด้านมาเลเซีย ที่มาเลเซียก็เลี้ยงกันอยู่ก่อน ที่ผมเลี้ยงก็ประมาณ 35 ปีถึง 40 ปีนะครับ ด้านสนทราย แต่ช่วงนั้นเราก็ไม่มี Facebook ไม่มีอะไรนะครับ ช่วงนั้นเราไม่มีการสื่อสารไม่มีอะไร เราก็ต้องศึกษาพอดีมีท่านมาแนะนำไว้ ผมก็คิดว่ามันเป็นวัตถุดิบนะครับ เป็นไม้พื้นบ้าน และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไม้ที่ข้างบ้านผมมันมีเยอะนะครับ ที่อำเภอชะอวด เป็นไม้ที่มีเยอะมาก นะครับ ส่วนมากก็จะขุดแล้วก็ไถทิ้ง เพราะว่าดินมันมีโฉนดนะครับ แล้วมีเจ้าของเขาจะปลูกไอ้สวนปาล์มสวนยางแล้วก็เป็นบ่อทรายอย่างนี้นะครับ แล้วก็สวนทรายมันก็ได้หายไปจากเป็นหมื่นไร่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงพันไร่สรุปรวมนะครับ เพราะว่า
อันนี้เป็นไม้อนุรักษ์หรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ไม่เป็นไม้อนุรักษ์นะครับ เป็นไม้สนที่มันขึ้นมาตามธรรมชาติที่ ชาวสวนเขาถ้าจะปลูกปาล์มอะไรก็ต้องไถทิ้งนะครับ เป็นไม้ที่ว่า ไม่มีค่าจริงๆนะครับสำหรับไม้สนทราย
เราก็เลยนำมาเป็นประโยชน์นำมา
ผมก็ได้ความรู้มานิดหน่อยศึกษาจนผมค้นคว้ามานะครับ ระยะที่ทดลองเลี้ยงอยู่ช่วงนี้ก็เริ่มก้าวย่างเข้าปีที่8นะครับ
โอ้ครับนานมากก็นานมากแล้วเหมือนกัน
ผมก็ทำอยู่ไม้ที่ตายเลย ผมก็พยายามนะครับ พยายามสร้างสรรค์พยายามทำ ค้นคว้าเข้ามาเลเซีย ไปศึกษาความรู้วิชาเขาเลี้ยงยังไงที่ไม่ตายไม่ทิ้งกิ่งนะครับ เลี้ยงยังไงเลี้ยงให้สวย ผมก็ต้องเดินทางนะครับเพราะใจมันรักอยู่แล้วด้านนี้
ครับ
ระยะปีแรกนะครับ3 ปีแรกผมก็ทำอยู่คนเดียว
ครับ
2 คน 3 คนนะครับ จะไม่มีทีมงานจะไม่มีคนร่วมกลุ่มเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีราคาช่วงแรกนะครับ
อ๋อครับ
ที่ผมสร้างอยู่3 ปีก็ไม่มีราคา
คือต่างคนต่างคิดว่าไม่มีค่า
ไม่มีค่านะครับ
อ๋อครับ
จนมาถึงบัตรที่ผมขายได้วันหนึ่ง50,000วันนั้นนะครับ
สวยนะสวยงามมากๆสวยงามมากๆที่เดินดูเมื่อกี้
วันละ 50,000วันนั้นคือจุดประกายคนทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็ทั่วไปเป็นการจุดประกายขึ้นมา
อืม
มันก็เริ่มนะครับเริ่มจากนั้นเลย นะครับ
ทีนี้ถ้าเราทำขึ้นมาแล้วนะครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือต้องการให้เขานำไปจัด
ก
โชว์อะไรตาม
็วัตถุประสงค์นะครับส่วนมากตลาดของผมก็จะอยู่ที่ผู้นิยมเล่นบอนไซส่วนมากนะครับ
ครับ
จะไม่นิยมไปจัดที่โรงแรมสวนอะไรเพราะเป็นไม้ที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดบอนไซเพราะเป็นไม้ราคาแพงมากนะครับต้นหนึ่งก็หลักหมื่นหลักแสนนะครับ
ครับ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นไม้ที่ เฉพาะทางคนที่ชอบจริงๆ
ครับ
ที่เอาไปเลี้ยงกันนะครับที่รับไปเลี้ยง
ครับ
นะครับเพราะต้นหนึ่งราคาหลักพันขึ้น
ครับ
ถ้าดูแลไม่ดีถ้าเราไปวางไว้ที่สวนที่อะไรอย่างนี้การดูแลไม่ถึง
ครับ
มันอาจจะตายได้แล้วก็ต้องทิ้งเงินไปเปล่าๆนะครับตรงด้านนี้
คือต้องผู้ที่รักมากๆถึงจะ
ครับใช่มันก็ต้องผู้ที่รักด้านศิลปะบอนไซแล้วก็ผู้ที่เขาจะส่วนมากก็จะก้าวห้านประกวดอย่างนี้
ครับ
นะครับเขาจะซื้อไปเก็บไว้
ราคาเริ่มต้นจากเท่าไหร่ประมาณ
ก็เริ่มต้นส่วนมากก็จาก500นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็มีไปจบอยู่ที่สูงสุด200,000
สูงสุด
กว่านะครับ
ว้าว200,000 กว่าคือไม้ถ่านครับ
ครับไม้ที่จากถ่านนะครับมาแปลสภาพแล้วก็เป็นไม้บอนไซจากหลัก 500
อ๋อ ถือว่าเป็นคุณค่าสูงจริงๆ
ครับ
นะครับ
ผม
แนวทางช่องการจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับคือแนวทางประธานกลุ่ม
ก็ ช่วงนี้ผมก็จัดเป็นกลุ่มนะครับของผมเป็นประธานชมรม สมาชิกของผมนะครับทุกคนต้องทำไม้สวยทำไม้ที่มีคุณภาพแล้วผมก็เปิดไลฟ์การประมูลนะครับ และสมาชิกทุกคน
โอ้มีการเปิดไลฟ์ประมูลสดด้วย
ใช่ครับผมเปิดไลฟ์การประมูลสดก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ2
ครับ
ครั้ง
ครับ
นะครั้งหนึ่งผมก็ทำยอดไปสูงสุดก็ 94,000
โอ้94,000 ไลค์
94,000 บาทต่อ 1ไลฟ์
อ๋อ 94,000 บาทครับ
4 ชั่วโมงนะครับต่อ1 ไลฟ์
ครับ 4 ชั่วโมงครับ
ยอดที่ผมไลฟ์ได้สูงสุดนะครับ
ครับ
แล้วที่ผ่านมาก็คืนที่ผ่านมาก็ 40,000 กว่าบาท 45,000 นะครับ4
ครับ
ชั่วโมงนะครับเราทำการไลฟ์กัน
โอ้มีช่องทางการตลาดเรียบร้อย
เรามีช่องการตลาดอยู่ที่ว่าสมาชิกนะครับการทำไม้มันต้องเข้าฟอร์ม
ทางโลกโซเชียล ครับ ครับ
มันต้องทำแล้วต้องประกวดได้
ต้องฟอร์มสวย
ต้องความสวยราคาเราถึงจะดีนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ไอ้ไม้ส่วนไม้ที่เพิ่งขุดมาผมก็จะไม่นิยมขายนะตรงนี้
ครับ
ไม้ต้องติดยอดไม้ต้องแตกรากต้องเดินตรงนี้ไม้คือการขายหลังจากการขายผมก็จะรับประกัน1
ครับ ครับ
เดือน
ครับ
แล้วก็หลังจากการขายแล้วก็แนะนำปรึกษา
ครับ
การดูแลทุกอย่างนะครับ
ครับ
ไม้คุณซื้อไปจากตรงนี้คุณก็ต้องคอมเมนต์มาถาม
ครับ ครับ
ถามได้ไม้คุณตอนนี้มีปัญหาเชื้อราตอนนี้ไม้รากไม่เดิน
ครับ
หรือมีปัญหายังไง ผมก็สามารถให้ทีมงานกับผมคอมเมนต์ไปบอกว่าคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
นะครับขั้นตอน การดูแลเมื่อก่อนนะครับผมก็ทำอยู่วงแคบแต่ช่วงนี้นะครับก็ขยายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ไปเวียดนามอินโด
เรามีกลุ่มอยู่
มีกลุ่มอยู่นะครับ
ตามจังหวัดต่างๆอ๋อครับ
ทุกจังหวัดนะครับ มันจะมีชมรมอยู่ทุกจังหวัดนะครับเป็นชมรมบอนไซ ชมรมบอนไซนี่ก็ สมาชิกแต่ละชมรมก็ประมาณ
สมมติท่านประธานกลุ่มสมมติว่าลูกค้าสั่งเข้ามาเราหลังจากเราไลฟ์สดเราแนวทางการส่งเราแพ็ค สินค้าเราส่งยังไงเดี๋ยวพาเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
ก็ ได้แล้วนะครับผมก็จะให้ดูนะครับการแพ็คสินค้านะครับเหมือนอย่างตัวนี้นะครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับตัวนี้ ปลายทางนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่นะครับปลายทาง
วิธีแพ็คสินค้าส่งนะครับนี่ปลายทาง
คุณลุงโลดนะครับเกษมนะครับ ซับ
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อะไรศอกกระบือเมืองสมุทรปราการไหมครับ
โอ้ไปไกลมากนะครับตอนนี้
ครับมันก็อยู่ทั่วประเทศแล้วนะครับช่วงนี้
นี่ไลฟ์สดขายเมื่อคืน
ขายเมื่อคืนนะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆแสดงว่าแนวทางตลาด
ตอนนี้ก็เตรียมส่งนะครับแพ็คลงลังอะไรนะครับก็ชื่อที่อยู่เราก็
ครับ นี่นะครับสินค้านะครับท่านผู้ชมนี่ดูนะครับนี่คือ
นะครับ
สนทรายที่ดัดฟอร์มสวยมากนะครับนี่ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับท่านประธาน
ต้นนี้ก็ไปราคา 8,000 นะครับ
8,000 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่ 8,000 บาท ดูตีกล่องตีลังเรียบร้อยนะครับ เขย่าได้นะครับไม่เป็นไร
ระหว่างขนส่งนะครับต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็รับประกันสินค้านะครับ
ไม่หัก เรารับประกันสินค้า รับประกันสินค้าด้วยนะครับ
การหักการอะไรการเสียหายเราก็ต้องรับประกันเคลมมีอะไรทุกอย่างนะครับตรงนี้
ครับ ครับครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ดูผมจะพาไปดูนอกจากต้นนี้ที่แพ็คไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งวันนี้นะครับนี่ พนักงานก็คือในกลุ่มในชมรมเดียวกัน
ก็ในกลุ่มนะครับในสมาชิกของชมรมนะครับก็ช่วยกันตรงนี้
ช่วยกันแพ็ค ครับ ครับ
เราก็ขายได้เราก็มาช่วยกันทำนะครับเราก็ไม่ต้องจ้าง
นี่
เราก็ทำงานเป็นกลุ่มนะครับผมก็ทำเป็นกลุ่ม
ครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาร่วมกลุ่มก็ประมาณเกือบ10 คนนะครับที่ทำอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็มีไม้สวยเราก็มาเปิดประมูลขายกัน
ครับ ครับ
ขายได้เราก็มาช่วยกันแพ็คช่วยกันทำนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านดูนี่
นี่นะครับก็
ของที่แพ็คพร้อมส่งวันนี้ทั้งนั้นเลย
นี่ออกตลาดนะครับออกสู่
คื อแต่ละกล่องก็คือ แยกกันต่างแต่ละจังหวัด
ครับแต่ละจังหวัดนะครับก็อยู่ทั่วประเทศนะครับแต่ละกล่องนะครับทั่วประเทศไทย
โอ้เยอะมากแสดงว่าวันนี้นี่คือหมายถึงว่าที่ส่งเนี่ย รวมๆคิดว่าเราทำงานเมื่อคืนนี่คือ เข้าเป้าไหมหรือยังไงประธานกลุ่มว่า
ก็ มันก็ค่าเป้านะครับค่าเป้าตั้งแต่หมื่นแรกแล้ว
ครับ อ๋อครับนี่ทั้งหมดนี่คือไลฟ์เมื่อคืน
คืนหนึ่ง ไลฟ์เมื่อคืนคือ1-4 ชั่วโมงนะครับ
นี่ ดูท่านผู้ชม4 ชั่วโมง ไลฟ์ไม้ถาดนะครับเนี่ยเป็นสนทรายนะครับสวยงามจริงๆนี่ผมได้มาเจอวันนี้กับสายตาตัวเองแทบไม่น่าเชื่อว่า ความสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวท้ายบทนี้ก็คือเดี๋ยวให้พี่ฝากเบอร์ติดต่อแล้วก็ จะสอบถามมาทางช่องทางไหนที่ต้องผู้ที่สนใจสนทรายเอาไปตกแต่งบ้านเรือนร้านค้าโรงแรมรีสอร์ทวิลล่าต่างๆได้จากประธานกลุ่มนะครับ
ครับ
ทางกลุ่มมีเบอร์ติดต่อมีอะไรเรียบร้อยบอกได้เลยนะครับ
ก็ทางกลุ่มนะครับผมก็มีเฟซอยู่นะครับติดต่อทาง
ครับ
Facebook เลยนะครับก็ ของผมก็อัมพรหนูคงนะครับ Facebook ก็มา เพิ่มเพื่อนได้แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็
พิมพ์คำว่า
อัมพรนะครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเลยนะครับ
อัมพร
อัมพรหนูคงแล้วก็ขึ้น
หนูคงนะครับประธานชมรมไม้ดัด
ครับ ครับ
โอเค
แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็คุณปิยวัฒน์ชินศรีนะครับ
ครับ
ปิยวัฒน์ชินศรีนะครับคนนี้นะครับคนนี้
อ๋อคนนู้นนะครับผู้จัดการ
นะครับคนนี้เลขานะครับเลขา
โอ้เลขา
ทำงานทุกอย่าง
ประธานกลุ่ม
ครับ
เลขามีอะไรจะคุยบ้างไหม
ทำงานทุกอย่างนะครับ
ครับก็
มีอะไรจะแนะนำลูกค้าบ้างไหมในฐานะเราเป็นผู้ แพ็คสินค้าพร้อมส่งรับประกันการันตียังไงพูด
ครับก็ลูกค้าที่รับไปนะครับ ถ้าไม้เสียหายนะครับภายใน1 เดือนเราก็ รับผิดชอบนะครับ เปลี่ยนต้นไม้ให้ลูกค้านะครับ ส่งต้นไม้ให้ดูก่อนนะครับ ต้นที่เคลมว่าลูกค้าพอใจจนลูกค้าพอใจนะครับ แล้วก็ส่งไปให้นะครับ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบเต็มที่นะครับ
ครับโอ้สุดยอดมากๆเลขานี่เลขาประธานชมรมนะครับเนี่ย
ครับ
คือการันตีในสินค้านะครับที่ส่งไปหากว่าได้รับความเสียหายท่านก็ท้วงติงได้
ครับ
นะเข้ามาทางช่องทางที่บอกไปทาง
ต้องติงนะ
Facebook ของคุณอำพรนะ
ครับ
ครับครับ
อำพรเสร็จทีนี้ก็ช่องทางอื่นโทรศัพท์มีไหม
ครับก็เบอร์
เฟซไอ อีเมลมีไหมหรือยังไงหรือว่าเข้ามาทางช่องทางไลฟ์สดในนามชื่ออะไร
ก็ไลฟ์สดทางเฟซปิยวัฒน์นะครับ
ไลฟ์สดก็ ปิยวัฒน์
อ๋อปิยวัฒน์เอาบอกหน่อยคุณปิยวัฒน์
ไลฟ์สด เฟซไลฟ์สดก็เฟซปิยวัฒน์ชินศรีนะครับ
ชมได้ทุกคืน
เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ
ครับ
ก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ
อาทิตย์ละครั้งนะเราขายทางโลกโซเชียล
ครับมี
ไลฟ์สด
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูพันไม้ก่อนต้นไม้ก่อนว่า
ครับ
ฟอร์มดีขนาดไหนสวยไหมสมไหมกับราคา
ครับ
โอเคทิ้งท้ายขอ พูดอะไรให้ชัดๆกับลูกค้าที่ซื้อไปหน่อย
ครับก็ทางเรานะครับ ก็ดูแลเต็มที่นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ซื้อต้นไม้กับทางร้านนะครับ
ซื้อไปแล้วมีความสุขแน่นอน
ครับรับประกันว่า
ได้ชื่นชมแล้วชื่นใจ
มีความสุขแน่นอนนะครับ
ครับ
แบ่งปันความสุขกันครับ
ครับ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 นี่เลขานะครับชัดเจนมากประธานกลุ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปิดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เชิญด้านนู้นเลยครับด้านนู้นเลย ขอฝากอะไรทิ้งท้ายในฐานะที่เราเป็นประธานกลุ่ม
ก็ นะครับผมก็ฝากนะครับช่วงนี้นะครับท่านต้องคิดถึงเศรษฐกิจก็บอกว่าทุกอย่างแย่นะครับทุกอย่างสิ้นหวังนะครับเหมือนอย่างธุรกิจโรงแรมแต่ทำไมนะครับเราอย่าสิ้นหวังนะครับผมบอกว่าทุกท่านที่สิ้นหวังเดินเข้ามาที่ผมนะครับและผมก็มีวิชาให้ความรู้แล้วก็อาจจะมีอาชีพตามมานะครับถ้าคุณสิ้นหวังอยู่นะครับทุกท่านตรงนี้ชมรมบอนไซนครศรีธรรมราชนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่สิ้นหวังอยู่หมดหวังอยู่นะครับผมพร้อมที่จะช่วย
สนทราย เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่สู่ชมรมบอนไซนครศรีธรรมราชตรงนี้นะครับ
ถ้าเผื่อจะฝึก
อยากจะฝึกอาชีพนะครับ
อาชีพ
ก็เข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้
สอนให้เรียบร้อยว่าวิธีดัดยังไงแต่งยังไงให้ออกมาสวยงามใช่ไหม
สอนให้นะครับ สอนให้แต่งยังไงให้มันสวยแล้วก็ออกขายได้
ครับ
แล้วการตลาดนะครับผมจะแนะให้ทุกอย่างนะครับผมจะไม่ปิดบังทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็สมาชิกของผมก็ตอนนี้ประมาณสัก70กว่าคนนะครับทางชมรม
ครับ
ก็ส่วนมากจะมีรายได้
ครับ
ตรงนี้ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณประธานกลุ่มมากๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ แล้วในกลุ่มด้วยกันเนี่ยมีกันกี่คนตอนนี้ คนไหนที่พอสัมภาษณ์ได้บ้าง
ก็ที่ช่วงนี้นะครับก็มาเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ10 คนที่มาทำอยู่
10 คน ครับ
ไลฟ์สดขายอยู่ที่ทุกท่านที่มีไม้สวยนะครับ ที่มีไม้สวยอยากจะประมูลอยากจะขายก็ออกเข้าที่ชมรมนะครับ สมาชิกทุกท่าน แล้วก็จะทำการเปิดประมูลให้ ท่านก็สบายใจเล่นบอนไซแล้วท่านจะไม่จน <laughs> นะครับ มีความสุขเพิ่มมาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมขอแนะนำหน่อยนะครับ
ครับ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 
ตรงนี้ถ้าท่านเครียดแล้วก็เข้ามาเล่นบอนไซ
ครับ ครับ
แล้วสักวันหนึ่งท่านจะมีเงินจ่ายนะครับ
ครับ ทิ้งท้ายนี่ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมหน่อย แล้วก็ ต้องเซ goodbye กันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
ครับก็ทิ้งท้ายก็นะครับ เช้านี้ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้ คนที่ถ่ายผมก็ยังไม่รู้ชื่อเลย
น้องเล็กน้องเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับครับ
น้องเล็กนะครับ ครับนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ
ยินดียินดี
ที่มาทำคลิป YouTube อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ขอบคุณ
น่าจะ
ก็ทิ้งท้ายอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ ชมรมบอนไซนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับ
ท่านที่ตกงานอยู่ท่านเครียดอยู่ ท่านที่ไม่มีอะไรจะไปไหนแล้ว ไม่มีหนทางเดินเข้ามาผมได้นะครับ
มาหาผมได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับ
เข้ามานะครับ ตรงนี้
ครับ
นะครับ ก็วันนี้
ก็ทิ้งท้ายแค่นี้นะ
นะครับครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับครับก็ ขอขอบคุณ นะครับ ผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ